สวัสดีครับ ผมอาจารย์สมนึกศรีสวัสดิ์ วันนี้จะมาเรียนกันต่อนะครับในเรื่องของลิมิตของฟังก์ชันโดยเฉพาะการหาค่าลิมิตของฟังก์ชัน วันนี้จะมาพูดถึงลิมิตของฟังก์ชัน px ส่วน qx ในกรณีที่ qa หมายความว่าเราแทน x เท่ากับ a ลงไปแล้วตัวส่วนได้0แล้วก็แทน x เท่ากับ a ลงในตัวเศษก็คือ px เนี่ยเราได้ pa เท่ากับ0ซึ่งถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เรากล่าวได้ว่าลิมิต px ส่วน qx เมื่อ x เข้าใกล้ a เราเรียกมันว่าลิมิตรูปแบบไม่กำหนด0 0 สำหรับการหาค่าลิมิตรูปแบบไม่กำหนด0 0 เนื่องจาก QA และ PA เนี่ย มันเท่ากับ0นั่นหมายความว่าไอ้ px กับ qx นะมีตัวประกอบคือ x ลบ a เป็นตัวประกอบร่วม ดังนั้นวิธีการหาค่าลิมิตรูปแบบไม่กำหนด0 0เราจึงใช้วิธีการแยกตัวประกอบหรือการคูณด้วยสังยุคก็ได้เพื่อตัดตัวประกอบร่วมไอ้ตัว x ลบ a ออก โอเคนะครับ สิ่งที่จะขาดไม่ได้เลยในเรื่องของการแยกตัวประกอบ สูตรผลต่างกำลังสอง a กำลังสองลบ b กำลังสองนะครับเท่ากับ a ลบ b คูณ a บวก b คงทุกคนคงท่องได้หมดแล้ว เหมือนกันผลต่างกำลังสามผลบวกกำลังสามก็จะได้สูตรตามนี้ครับ โอเคนะครับเราอาจจะต้องเอาไปใช้ ดูตัวอย่างแรก จงหาค่าลิมิตที่อยู่ในรูปเศษส่วนอันดับแรกเลย เราจะต้องตรวจสอบตัวส่วนคือ x กำลังสองลบหนึ่งเมื่อเราแทน x เท่ากับ a เราจะเห็นได้ว่า เราได้เท่าไหร่ครับได้ศูนย์ เสร็จแล้วเราแทน x เท่ากับ a ลงในตัวเศษ เราก็จะเห็นได้ว่า เท่ากับศูนย์เหมือนกัน ลักษณะเช่นนี้เราเรียกลิมิตนี้ว่าลิมิตรูปแบบไม่กำหนด0 0 ซึ่งการหาค่าลิมิตเราจะต้องใช้วิธีการแยกตัวประกอบ นั่นก็คือแยกตัวประกอบของตัวเศษจะเห็นได้ว่า x กำลังสองบวก 2x ลบ3เราแยกตัวประกอบออกมาเป็นอะไรครับ เป็น x ลบ1คูณ x บวก3ส่วน x กำลังสองลบ1เราใช้สูตรผลต่างกำลังสองจะแยกตัวประกอบออกมาเป็น x ลบ1 x บวก1เสร็จแล้วทำการตัด ตัวประกอบที่ทำให้เกิด0 0 คือตัวนี้ครับ x ลบ1 x ลบ1ตัดออก เสร็จแล้วเราก็จะเหลือลิมิตของ x บวก3ส่วน x บวก1เสร็จแล้วเราก็แทนค่า x เท่ากับ1ลงในฟังก์ชันเราจะได้ค่าของลิมิต นะครับไม่ยากเลยดูต่อไป ลิมิตของ x กำลัง2บวก8ส่วน x กำลัง2บวก x ลบ2เมื่อ x เข้าใกล้ลบ2การหาค่าลิมิตเหมือนเดิม ก็คือเราจะต้องตรวจสอบตัวส่วน เมื่อแทน x เท่ากับลบ2แล้วมันได้0หรือไม่สำหรับข้อนี้ได้0ตัวเศษ x กำลัง3บวก8เมื่อเราแทน x เท่ากับลบ2ไปแล้วเป็นไงครับ0เหมือนกัน ดังนั้นการหาค่าลิมิต ข้อนี้เราจึงใช้วิธีการแยกตัวประกอบ นะครับแยกตัวประกอบโดยเฉพาะข้างบน x กำลัง3บวก8เราใช้ผลบวกของกำลัง3นะครับจะแยกตัวประกอบออกมาเป็น x บวก2คูณ x กำลัง2ลบ2 x บวก4ส่วนข้างล่าง x กำลัง2บวก x ลบ2ตัวส่วนจะแยกตัวประกอบออกมาเป็น x ลบ1 x บวก2เสร็จแล้วทำการตัดพจน์ที่ทำให้เกิด0 0 ก็คือ x บวก2กับ x บวก2ตัดทิ้ง ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือลิมิตของฟังก์ชันนี้เสร็จแล้วเราแทนค่า x เท่ากับลบ2แล้วคำนวณตัวเลข ตัวเศษก็จะได้4บวก4บวก4ส่วนจะได้ลบ3คำตอบออกมาเป็นลบ4ครับ หรือดูตัวอย่างต่อไป ข้อนี้อาจจะยากนิดหนึ่ง ลิมิตของฟังก์ชันดูฟังก์ชันที่เขากำหนดให้มันอยู่ในรูปของ square root x บวก1ลบ1ส่วน x หลักการก็เหมือนเดิมคือเราจะต้องตรวจสอบตัวส่วน x แน่นอนชัดเจนมาก x เท่ากับ0ตัวเศษ x เท่ากับ0แทนลงไปเราจะได้ ตามนี้นั่นหมายความว่าลิมิตนี้ก็เป็นลิมิตรูปแบบไม่กำหนด0 0 0อีกนั่นแหละ วิธีการหาค่าลิมิตสำหรับข้อนี้ถ้าใช้วิธีการแยกตัวประกอบ จะยาก นะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถหาได้อีกวิธีหนึ่งโดยการคูณด้วยสังยุคให้มองว่าตัวที่อยู่ในรูป square root คือ square root x บวก1ลบ1นะครับให้มองตัวนี้แล้วเรานำสังยุคของตัวนี้มาคูณทั้งเศษและส่วน square root x บวก1ลบ1สังยุคของมันคือ square root x บวก1บวก1เราเอา square root x บวก1แล้วก็บวก1มาคูณทั้งเศษและส่วน แล้วเราจะเห็นได้ว่าตัวเศษอยู่ในรูปผลต่าง a ลบ b คูณ a บวก b ก็คือผลต่างสูตรของผลต่างกำลังสองเราจะได้ออกมาเป็น square root x บวก1กำลังสองลบ1กำลังสองส่วนข้างล่างเหมือนเดิม คำนวณตัวเศษจะได้เป็น x บวก1ลบ1ข้างล่างเหมือนเดิม ตัวเศษก็จะเป็น x บวก1ลบ1ตัวส่วนโอเคนะครับเหมือนเดิมเสร็จแล้วจะได้ x ส่วน x คูณกับ square root x บวก1บวก1เสร็จแล้วเราตัด x ออกแทนค่า x เท่ากับ0เราจะได้คำตอบของลิมิตข้อนี้ครับ ตัวอย่างต่อไป กำหนดฟังก์ชัน f ในรูปของฟังก์ชันที่มีเงื่อนไข f(x) เท่ากับ x บวก1เมื่อ x มากกว่า3 f(x) เท่ากับ x กำลัง2ลบ4เมื่อ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ3การหาลิมิตหายังไงวิธีการหาลิมิตเราก็ไปใช้บทนิยาม ก่อนหน้านี้ก็คือไปหาลิมิตทางซ้ายลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้3ทางซ้าย x เข้าใกล้3ทางซ้ายหมายความว่า x มีค่าน้อยกว่า3เพราะฉะนั้นฟังก์ชัน f ที่เราเลือกมาหาลิมิตจะต้องเป็นฟังก์ชัน x กำลัง2ลบ4เสร็จแล้วการหาค่าของลิมิตพหุนามแบบนี้เราเรียนไปแล้วนะครับตอบอะไรครับแทน x เท่ากับ3ลงไปเราจะได้5เสร็จแล้วเราไปหาลิมิตของฟังก์ชัน f(x) เมื่อ x เข้าใกล้3ทางขวา เมื่อ x เข้าใกล้3ทางขวา หมายความว่า x ไม่ใช่3หรือ x จะมีค่ามากกว่า3นั่นเองครับ เราเลือกฟังก์ชัน f ที่มาหาลิมิตก็คือ x บวก1นะครับลิมิตของฟังก์ชัน f(x) ก็เลยเป็นลิมิตของฟังก์ชัน x บวก1เมื่อ x เข้าใกล้3ทางขวาการหาลิมิตเราก็ใช้วิธีการแทนค่า x เท่ากับ3ลงไปในฟังก์ชัน เราจะได้เลข4จะเห็นว่าลิมิตของฟังก์ชัน f เมื่อ x เข้าใกล้3ทางซ้ายกับลิมิตของฟังก์ชัน f เมื่อ x เข้าใกล้3ทางขวาเป็นไงครับมีค่าไม่เท่ากัน ดังนั้นค่าของลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้3ไม่มีจริงหรือเรากล่าวได้ว่าลิมิตหาค่าไม่ได้ ดูอีกสักตัวอย่างหนึ่ง กำหนด ฟังก์ชัน f เหมือนเดิมเป็นฟังก์ชัน มีเงื่อนไข การหาลิมิต เหมือนกับตัวอย่างก่อนหน้านี้การจะหาลิมิตของฟังก์ชัน f(x) เมื่อ x เข้าใกล้2เราต้องดูลิมิตซ้ายกับลิมิตขวา เมื่อไปพิจารณาเป็นลิมิตซ้ายลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้2ทางซ้าย x เข้าใกล้2ทางซ้ายหมายความว่า x น้อยกว่า2เพราะฉะนั้นเราจะต้องเลือกฟังก์ชัน f คือตัวบนตัวนี้ครับ มาหาลิมิต ทีนี้หลักเกณฑ์ในการหาลิมิต ลิมิตนี้อยู่ในรูปเศษส่วนลองแทนค่าดูนะครับลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้2ทางซ้าย เป็นฟังก์ชันเศษส่วนเมื่อเราแทน x สังเกตนะเมื่อเราแทน x เท่ากับ2ตัวส่วนก็จะได้0แทน x เท่ากับ2ตัวเศษก็จะได้0ลิมิตนี้ก็คือลิมิตรูปแบบไม่กำหนด0ส่วน0ดังที่กล่าวมาข้างต้น ดังนั้นการหาลิมิตข้อนี้เราจึงใช้วิธีการแยกตัวประกอบ ซึ่ง x กำลัง2ลบ3 x บวก2เราแยกตัวประกอบออกไปเลยครับ x ลบ1 x ลบ2ส่วนข้างตัวส่วนคือ x ลบ3โทษที x ลบ2ตัดทิ้งเหลือ x ลบ1ลิมิตของฟังก์ชัน f(x) เมื่อ x เข้าใกล้2ทางซ้ายเราได้เท่ากับ1ต่อไปเราก็ไปดูลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้2ทางขวาลิมิตของฟังก์ชัน f(x) เมื่อ x เข้าใกล้2ทางขวาหมายความว่า x มีค่ามากกว่า2การเลือกลิมิตก็เลือกเงื่อนไข มากกว่า2นะครับจะได้ฟังก์ชัน x กำลัง2ลบ3หาลิมิตของฟังก์ชันนี้หาอย่างง่ายๆโดยการแทนค่า x เท่ากับ2เราได้ลิมิต1 เนื่องจากลิมิตของฟังก์ชัน f(x) เมื่อ x เข้าใกล้2ทางซ้ายมีค่าเท่ากับลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้2ทางขวาเลย ดังนั้นลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้2ที่โจทย์ถามเราสามารถตอบได้มีค่านะครับคำตอบคือ1โอเคนะครับก็คงไม่ยากเท่าไหร่ วันนี้ก็ขอหยุดไว้แค่นี้ก่อนแล้วเราค่อยมาพบกันตอนต่อไปครับสวัสดีครับ